มากันที่ข่าวอาชญากรรมกันบ้างนะคะได้มีการรวบนะคะสำหรับฆาตกรฆ่าโหดสาวนิรนามพร้อมทำแผนรับคำสารภาพนะคะโดยที่แท้ผู้ตายเป็นลูกสาวเพชรโพธารามอดีตนักร้องชื่อดังของจังหวัดราชบุรีนี่เองค่ะ จากคดีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าพบหญิงสาวอายุประมาณ 30-40 ปีอยู่ในป่าละเมาะข้างทางหมู่ที่ 9 หมู่บ้านห้วยหมูตำบลเจดีย์หักอำเภอเมืองราชบุรีสภาพศพสวมเสื้อยืดแขนสั้นลายเสือนุ่งกางเกงยีนยืดขายาวสีดำภายในตัวไม่พบเอกสารใดๆมีเพียงนาฬิกาข้อมือยี่ห้อซิลฟิงส่วนที่บริเวณปากด้านขวามีร่องรอยถูกทำร้ายจนเห็นกระดูกกรามและมีหนอนไต่เต็มใบหน้าแพทย์ลงความเห็นว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 3 วัน โดยเหตุเกิดเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2554 ที่ผ่านมาซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจของสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรีได้พยายามสืบสวนจนทำให้ทราบว่าผู้ตายนั้นคือ นางสาวสาวิตรีหรือการ์ตูนแย้มสิริอายุ 37 ปี อยู่บ้านเลขที่ 131 หมู่ที่ 5 ตำบลคลองข่อย อำเภอโพธารามราชบุรี เป็นลูกสาวของนายจดแย้มสิริหรือเพชรโพธาราม อดีตนักร้องลูกทุ่งชื่อดังเจ้าของเพลงตชด.ขอร้องรักคนชื่อน้อยและสุโขทัยระทม ทางเจ้าหน้าที่จึงได้มอบศพให้ญาตินำกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา พร้อมกับทำการสืบสวนหาตัวคนร้ายที่ฆ่าลูกสาวของเพชรโพธารามมาดำเนินคดี และเมื่อเวลา 11:30 น.ของวันที่ 27 กรกฎาคมที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจของสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรี ได้นำตัวนายสุรชัยทองแท้อายุ 39 ปี อยู่บ้านเลขที่ 26 หมู่ที่ 5 ตำบลบางจาน อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งมีอาชีพเป็นกรรมกรก่อสร้าง มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ หลังสืบทราบว่านายสุรชัยนั้นคือฆาตกรซึ่งเป็นฆาตกรโหดที่ลงมือฆ่าลูกสาวของเพชรโพธารามจนตาย ก่อนที่จะนำศพไปทิ้งในที่เกิดเหตุ พร้อมกับนำทรัพย์สินของผู้ตาย ซึ่งมีสร้อยคอทองคำซึ่งเป็นสร้อยคอทองข้อมือทองคำหนัก2 สลึง2 เส้นแหวนทองอีก2 วงไปขายเพื่อนำเงินมาใช้ นอกจากนี้ยังได้นำโทรศัพท์มือถือของผู้ตายไปทิ้งที่ด้านหลังของโรงงานที่ตัวเองทำงานก่อสร้างอยู่ โดยนายสุรชัยนั้นให้การรับสารภาพว่าได้รู้จักกับผู้ตายในช่วงที่ไปเที่ยวร้านอาหารที่ผู้ตายไปเปิดอยู่บริเวณริมถนนสายห้วยไผ่น้ำพุตำบลห้วยไผ่อำเภอเมืองราชบุรีจากนั้นก็ติดต่อกันเรื่อยมาและล่าสุดในวันที่ 10 กรกฎาคม 2554 เวลาประมาณ 19 นาฬิกาได้นัดผู้ตายออกมาพบที่ตลาดนัดใกล้ๆกับแคมป์พักคนงานก่อสร้าง จากนั้นนายสุรชัยกับผู้ตายก็พากันขี่รถจักรยานยนต์ไปตามถนนเลียบคลองชลประทาน และเมื่อไปถึงที่บริเวณที่เกิดเหตุได้จอดรถจักรยานยนต์คุยกันและตนเห็นว่าผู้ตายนั้นมีทรัพย์สินติดตัวมามากจึงได้ลงมือบีบคอจนตายก่อนจะนำศพไปทิ้งในป่าและนำรถจักรยานยนต์ของผู้ตายไปจอดทิ้งไว้ตลาดที่นัดที่พบกันก่อนที่จะเกิดเหตุ ส่วนทรัพย์สินก็นำไปขายจนกระทั่งมาถูกจับกุมได้ดังกล่าวสำหรับนายสุรชัยนั้นอดีตเคยฆ่าภรรยาของตัวเองแล้วนำศพไปหมกกลางป่าอ้อยต่อมาถูกจับและศาลตัดสินจำคุกตลอดชีวิตแต่ติดคุกเพียง7 ปีก็ออกมาก่อเหตุฆ่าผู้อื่นจนถึงแก่ความตายอีกทางด้านนายเพชรโพธารามพร้อมกับนางวาสนาแย้มสิริผู้เป็นภรรยาเมื่อทราบข่าวว่าเจ้าหน้าที่จับกุมตัวคนร้ายที่ฆ่าลูกสาวของตัวเองได้จึงได้เดินทางมาดูหน้าคนร้ายที่สถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรีพร้อมกับต้องการให้คนร้ายไปขอขมาศพของลูกสาวที่ยังเก็บไว้จนกว่าจะมีการจับตัวคนร้ายที่วัดมณีโชติอำเภอโพธารามด้วย
แล้วมึงก็กระชากสร้อยนั่นเลยเพราะว่า
โอ้โห
โอ้แล้วมึงบอกว่ามึงไม่ใช่ทุกขั้นตอนมึงจำได้หมดเลยนะมึง
มองมา
แปดนายว43ขอข้อประจำวันด้วย